ท่านครับ จากการที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นการสมคบคิดกันจากกลุ่มคนต่างๆ เสมือนเป็นการทำหน้าที่ตามทฤษฎีสมคบคิด ปัจจุบันนี้ทฤษฎีสมคบคิดยังเป็นจริงอยู่หรือไม่ มีอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ทฤษฎีสมคบคิดนั้นเนี่ยเรามองที่กลุ่มคนต่างๆซึ่งมีความเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องถ้าดูจากผังเส้นทางและขบวนการที่เราได้เคยนำเสนอไปในหลายๆครั้งเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเช่นหนึ่งพรรคการเมืองตัวอย่างก็คือ พรรคการเมืองฝ่ายค้านในรัฐบาลครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องค่อนข้างจะชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวหัวหน้าพรรคนั้นเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการชุมนุมโดยไปร่วมในการชุมนุมมีการเป่านกหวีดมีการขึ้นเวทีอะไรต่างๆรวมทั้งสมาชิกของพรรคนั้นน่ะก็ได้ขึ้นเวที แล้วก็ปราศัยเพื่อโจมตีรัฐบาลนอกจากนี้จะสังเกตได้ว่ามวลชนที่เข้ามาอยู่หน้าเวทีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มีความสัมพันธ์กับตัวสส แล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นดังนั้นมวลชนที่มาร่วมในการชุมนุมจะสังเกตได้ว่ามวลชนเหล่านี้ก็คือฐานเสียงของพรรคการเมืองพรรคนี้นั่นเองนอกจากนี้ก็ยังมีองค์กรอิสระต่างๆมีข้าราชการระดับสูงที่เข้ามาเกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นในระดับข้าราชการพลเรือนนั้นเนี่ยก็มีปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็แสดงตนอย่างชัดเจนว่าตนนั้นสนับสนุนแนวทางของกปปส.อย่างชัดเจนในกลุ่มของสื่อมวลชนก็จะเห็นว่ามีสื่อมวลชนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยซึ่งเป็นสื่อเก่าๆเช่น เอ เอส ที วี ช่อง Blue Sky นี้เป็นต้นซึ่งทำการถ่ายทอดตลอดระยะเวลาในการชุมนุมมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีธุรกิจขนาดใหญ่มีมวลชนกลุ่มอื่นๆครั้งนี้เรามาดูแนวเส้นทางว่าเส้นทางที่เราเคยกำหนดไว้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่เส้นทางที่เราวาดไว้ก็คือว่ากลุ่มสว พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของคดีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนั่นน่ะให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งการกระทำดังกล่าวก็กลับได้ผลชัดเจนออกมาตามที่ได้นำเสนอไปในขณะเดียวกันในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนั้นเนี่ยตัวพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคประชาธิปัตย์เองก็เป็นผู้ยื่นเรื่องดังกล่าวแล้วก็ให้ปปช.เป็นผู้ชี้มูลซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็เชื่ออยู่แล้วว่าอย่างไรก็ตามตัวอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในขณะนั้นเนี่ยจะต้องสิ้นสภาพหรือหยุดการปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นจริงออกมาตามที่ว่าแต่ทั้งนี้ถ้าคำตัดสินเหล่านั้นเนี่ยเป็นคำตัดสินที่ให้ข้อเท็จจริงหรือได้มีการพิสูจน์ให้เห็นอย่างเด่นชัดแล้วว่า ตรงนี้มีการกระทำความผิดอย่างชัดเจนแล้วนั่นน่ะเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็จะหมดข้อครหาหรือหมดข้อสงสัยแต่กลับเมื่อมาดูในเนื้อหาของคำตัดสินหรือคำวินิจฉัยต่างๆรวมทั้งการชี้มูลของปปชนั่นน่ะก็จะเห็นได้ชัดเจนยกตัวอย่างเช่นกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่กล่าวโทษหรือชี้ว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์นั้นน่ะได้เข้าไปทำการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยโดยใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยโดยให้เหตุผลว่ากรณีของพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์หนึ่งเป็นญาติกันถ้าเราใช้คำว่าญาติคงพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นญาติแต่ถ้าบอกว่ามีความสัมพันธ์เช่นพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์เป็นน้องชายของภรรยาพันตำรวจโททักษิณอย่างนี้เป็นต้นแต่เมื่อลำดับเป็นญาติแล้วนั่นน่ะจะใช้คำไม่ได้เพราะฉะนั้นการลำดับความเป็นญาติเนี่ยค่อนข้างจะยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสังคมก็เชื่อว่ามีความสัมพันธ์กันจริงแต่กรณีที่น่าสนใจจริงๆนั้นอยู่ตรงที่ว่าพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามพงศ์นั้นน่ะได้ให้ผลประโยชน์หรือให้คุณต่างๆกับตัวอดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือตระกูลชินวัตรจริงหรือไม่เพราะตรงนี้คือข้อกล่าวหาว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนมีผลประโยชน์ที่ให้กับเครือญาติแต่คำว่าผลประโยชน์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดการพิสูจน์เลยว่ามีผลประโยชน์เกิดขึ้นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยของพลตำรวจเอกเพียวพันธ์เป็นผบตรนั้นน่ะปรากฏว่าท่านไม่ได้ถูกกล่าวหาในเรื่องของการคอร์รัปชันการทุจริตต่างๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยแต่กลับเป็นว่าก่อนหน้าที่พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามพงศ์จะมารับตำแหน่งนั้นน่ะเกิดการคอร์รัปชันหรือเกิดการทุจริตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างโรงพักเนี่ยอย่างมหาศาลและเมื่อเข้ามาสู่ยุคของพลตำรวจเอกเพียวพันธ์นั่นกลับมีการขจัดหรือมีการป้องกันการทุจริตต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแสดงว่าก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นยุคของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั่นน่ะเป็นประธานกตลนั่นน่ะมีการทุจริตจริงแต่ได้ถูกขจัดหรือถูกป้องกันในยุคสมัยของพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดังนั้นนอกจากจะไม่เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนแล้วเนี่ยพลตำรวจเอกเพียวพันธ์เนี่ยกลับได้ทำหน้าที่ของข้าราชการที่ดีคือการขจัดหรือการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันและยังมีผลงานที่เด่นชัดอีกกรณีหนึ่งก็คือในเรื่องของยาเสพติดดังนี้จึงทำให้เห็นแล้วว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวนั้นน่ะยังมีข้อบกพร่องอยู่พอสมควรกรณีเช่นเดียวกันกับปปชนั่นน่ะปปชยอมรับโดยตรงอยู่แล้วว่ากรณีของนายกยิ่งลักษณ์นั่นน่ะยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่ามีส่วนร่วมในการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวแต่อย่างใดซึ่งการไต่สวนในลักษณะของคดีความทางอาญานั้นยังไต่สวนไม่เสร็จสิ้นและจะต้องไต่สวนต่อไปจนกว่าจะสิ้นกระแสความนั้นน่ะแสดงว่าการที่ปปชชี้มูลมาก่อนเนี่ยยังมีลักษณะของการเอ็นเอียงอยู่ซึ่งตรงนี้ต่างหากที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมถึงไม่รอให้เกิดการไต่สวนในคดีความอาญาให้เสร็จสิ้นซะก่อนเพื่อจะสาวไปให้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตนั้นหรือไม่แต่ปรากฏว่ามีการชี้มูลก่อนที่จะไต่สวนในคดีความอาญาให้เสร็จสิ้นดังนี้ ก็ทำให้เกิดข้อคลางแคลงใจกับประชาชนส่วนใหญ่ต่อมาจะสังเกตได้ว่าองค์กรต่อมาที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งได้โดยมีการยกเหตุผลต่างๆนานามีการเลื่อนแล้วก็มีการไม่ส่งร่างพระราชกฤษฎีกาซึ่งร่างขึ้นมาแล้วแต่ก็มาขอเลื่อนที่ยังไม่ส่งโดยอ้างเหตุผลต่างๆทำให้การเลือกตั้งยังไม่บังเกิดขึ้นเลยซึ่งผ่านมาแล้วประมาณสามเดือนกว่าต่อมาก็จะมาสังเกตได้ว่ากลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสมาชิกสวหรือสมาชิกวุฒิสภานั้นเน่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะทำให้เกิดสุญญากาศเพราะขณะนี้ได้มีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญให้กับวุฒิสภาในกรณีของการแต่งตั้งกรรมการปปชและศาลปกครองเพียงสองกรณีเท่านั้นแต่ปรากฏว่าวุฒิสภากลับมีการเลือกประธานวุฒิสภาเกิดขึ้นซึ่งเมื่อมีการเลือกแล้วเนี่ยจะต้องมีผู้ทูลเกล้าและสนองพระบรมราชโองการโดยให้นายกรัฐมนตรีหรือรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กระทำตรงนั้นแต่ไม่สามารถกระทำได้เนื่องจากพระราชกฤษฎีกาในการเปิดประชุมสมัยวิสามัญไม่ได้กำหนดในหัวข้อหรือในประเด็นนี้ไว้จึงไม่สามารถกระทำได้ตรงนี้ต่างหากที่ทำให้เกิดกำแพงเกิดขึ้นหรือเส้นทางนั้นยังถูกขัดขวางไม่ให้เกิดสุญญากาศเกิดขึ้นได้จึงทำให้ปัจจุบันนี้เราได้พิสูจน์เส้นทางต่างๆมาถึงวาระสุดท้ายคือการที่เข้าสู่บรรยากาศของการสุญญากาศจริงเพียงแต่ยังติดขัดอยู่เป็นบางประการนอกจากประเด็นของการนำรายชื่อของประธานวุฒิสภาขึ้นทูลเกล้าแล้วนั้นประเด็นต่อมาถึงแม้จะมีความพยายามอย่างไรก็ตามที่ให้มีนายกพระราชทานหรือนายกมเจ็ดตามที่สังคมเรียกเรียกกันอยู่ในปัจจุบันนั้นปัจจุบันถามว่าใครล่ะจะเป็นผู้นำชื่อขึ้นทูลเกล้าและรับสนองพระบรมราชโองการเพราะว่าในรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดให้ประธานรัฐสภาหรือประธานผู้แทนราษฎรนั้นน่ะเป็นผู้กระทำตรงนี้และปัจจุบันเนี่ยใครที่แอบอ้างจะขึ้นไปสวมรอยเพื่อจะเป็นผู้นำชื่อขึ้นทูลเกล้านั้นก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็กระทำการให้ดีเนื่องจากว่ากรณีดังกล่าวเริ่มจะเข้าข่ายในลักษณะของมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ในปัจจุบัน
ครับเป็นอันว่าทฤษฎีสมคบคิดนี้ยังมีอยู่จริงโดยใช้องค์กรต่างๆในการดำเนินการแต่ดูเหมือนว่าการใช้องค์กรต่างๆในด้านกฎหมายค่อนข้างจะมีปัญหาและจะอาจจะถึงทางตันในไม่ช้านี้เมื่อถึงทางตันแล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตจะมีแนวโน้มไปในทางทิศทางใดครับ
เราต้องกลับมาดูแนวทางที่เราเคยวาดผังไว้แล้วว่าในการเคลื่อนไหวในการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมีอยู่สองแนวทางก็คือหนึ่งการปลุกกระแสวาทกรรมการสร้างวาทกรรมต่างๆในเวทีการชุมนุมให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาก็สองก็คือการใช้ข้อกฎหมาย การใช้บทบาทหน้าที่ขององค์กรทางกฎหมายต่างๆเข้ามาเพื่อให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองให้ได้แต่ทั้งสองสิ่งนี้ณปัจจุบันเนี่ยประเด็นในการใช้ข้อกฎหมายหรือบทบาทหน้าที่ขององค์กรต่างๆนั้นเนี่ยเชื่อว่าขณะนี้เห็นแล้วว่าต้องสะดุดลงหรือถูกระงับยับยั้งด้วยเหตุสองประการดังที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือหนึ่งในเรื่องของตัวประธานวุฒิสภาเองกับสองในเรื่องของนายกมาตราเจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเส้นทางดังกล่าวเนี่ยปัจจุบันเชื่อว่าไม่สามารถเดินต่อไปได้แต่เส้นทางที่ยังคงอยู่ก็คือการปลุกเร้าหรือปลุกกระแสของผู้ร่วมชุมนุมต่างๆซึ่งปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีผู้ร่วมชุมนุมลดน้อยลงแต่ก็มีอีกวิธีการหนึ่งเพื่อให้เกิดกระแสกระเพื่อมหรือสร้างความน่าสงสารเกิดขึ้นหรือสร้างกระแสสังคมให้เกียรติชังเกิดฝ่ายมวลชนที่มาสนับสนุนรัฐบาลเพราะฉะนั้นวิธีการตรงนี้ก็คือการใช้ความรุนแรงดังนั้นในภาพของการใช้ความรุนแรงนั้นน่ะเราได้เคยบอกไปแล้วว่ามีหมดอยู่สี่ประการด้วยกันคือหนึ่งการใช้ความรุนแรงกระทำต่อผู้ร่วมชุมนุมยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่บรรทัดทองนี้เป็นต้นจะสังเกตได้ว่าสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบหรือได้ถูกกระทำไปยังผู้ร่วมชุมนุมโดยตรงและเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองก็จะได้เห็นแล้วว่านี่คือการกระทำเฉกเช่นเดียวกับที่บรรทัดทองคือการลอบสังหารหรือการทำร้ายผู้ร่วมชุมนุมให้เกิดการบาดเจ็บหรือถึงกับการเสียชีวิตดังที่ปรากฏวิธีการที่สองก็คือการกระทำต่อบุคคลองค์กรที่สนับสนุนการชุมนุมของกปสเช่นสมาชิกพรรคการเมืองที่อยู่ในพรรคฝ่ายค้านนั่นเองหรือผู้นำต่างๆที่มาสนับสนุนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวิธีการดังกล่าวเนี่ยได้กระทำมาจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นล่าสุดก็คือที่บ้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขและเราได้พิสูจน์แล้วว่าตรงนี้น่าเป็นการสร้างสถานการณ์ที่ชัดเจนมากเนื่องจากว่าลักษณะการเล็งต่างๆเนี่ยมีผลออกมาแล้วว่าการยิงลักษณะดังกล่าวนั้นยากกว่าการยิงไปที่ตัวบ้านด้วยซ้ำไปแต่กลับพยายามไปยิงที่กำแพงดังนั้นสิ่งเหล่านี้นี่เองที่ทำให้รู้แล้วว่านี่คือการสร้างสถานการณ์ซึ่งอยู่ในข้อที่สองข้อต่อมาคือการลอบสังหารแกนนำที่ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์นักยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการชุมนุมครั้งนี้ซึ่งเมื่อมีการกลับไปที่วัดอ้อน้อยก็กลับไปพบระเบิด ที เอ็น ที ฝังอยู่ในท่อระบายน้ำนี่คือเริ่มมีการใช้วิธีการที่สามอย่างนี้และวิธีการสุดท้ายก็คือการกระทำต่อผู้นำของฝ่ายรัฐบาลซึ่งปัจจุบันก็มีการกระทำคือการไล่ล่าตัวรักษาการนายกคือนายนิวัฒน์ธำรงอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการการเคลื่อนไหวทั้งสี่แนวทางนี้จะมีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาและจะมากขึ้นในปัจจุบันนี้
ท่านครับจากสถานการณ์ความรุนแรงเมื่อคืนนึงครับท่านมองเรื่องนี้อย่างไรและเกี่ยวข้องกับทฤษฎีสมคบคิดหรือไม่ครับ
ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เข้าข่ายเป็นวิธีการที่หนึ่งก็คือการกระทำต่อผู้ร่วมชุมนุมเพื่อสร้างกระแสต่างๆเกิดขึ้นให้เกิดการเกลียดชังให้เกิดการลุกเล้าของมวลชนต่างๆเกิดขึ้นมาตรงนี้มีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือมีการนำกลุ่มชายฉกรรจ์บรรทุกในรถกระบะมาจำนวนสองคันวิธีการดังกล่าวเนี่ยตลอดระยะเวลาในการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยเคยเกิดขึ้นหนึ่งครั้งและในอดีตก็เคยเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งรวมและเป็นแค่สองครั้งเท่านั้นเองก็คือกรณีของนายสนธิลิ้มทองกุลกับนายขวัญชัยไพพนาซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยมี ให้เห็นว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ได้รับการฝึกหรือมีผู้เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงและเมื่อคืนนี้ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกันหรือน่ามีความสัมพันธ์กับกลุ่มดังกล่าว
ครับค่อนข้างจะมีความชัดเจนนะครับจากที่ท่านที่เคยกล่าวไว้ว่าทฤษฎีสมคบคิดนะครับยังมีอยู่จริงนะครับอาจจะเปลี่ยนรูปแบบจากใช้องค์กรทางด้านกฎหมายมาใช้ความรุนแรงครับก็ต้องขอขอบคุณท่านมากครับสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในวันนี้ครับสวัสดีครับ